สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาโปรโมท channel นะครับ เข้า YouTube ก่อน อะไรวะ <sighs> ง่วงนอนว่ะ channel นี้นะครับ เขาลงมาแล้วเก้าคลิปนะครับ ผมยังไม่มียอดกด subscribe แค่สองคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คลิปนะครับ แล้วผมก็จะมาแค่รีวิวให้เขานะครับ หนูดูหนึ่งร้อยสองครั้ง แล้วแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ